สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ oneplus 5 นะฮะและทั้ง 2 ตัวหน้าเรานั้นเป็น ROM 64 และ ROM 128 นะฮะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกเป็นเรื่องใหม่ของโลกเราเลยและคนอยากจะรู้เหลือเกินนะฮะนั่นก็คือตัวทางขวามือเนี่ยหรือว่า ROM 128 เนี่ยนะฮะเป็น RAM 8 กิกนั่นเองนะฮะหลายๆคนอยากรู้มากเลยว่าเฮ้ยพี่มันจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราพูดบ่อยมากจริงๆนะฮะแล้วก็พูดกันหลายครั้งว่า แรมเยอะ ไม่ใช่แบบเครื่องจะประมวลผลแบบเร็วขึ้นเป็นนัยสำคัญไม่ใช่คือทุกอย่างมันสัมพันธ์กันมันใช่แต่ว่าคุณต้องเข้าใจกันว่าแรมมันไม่ได้เป็นตัวคิดมันเป็นตัวพักข้อมูลนะฮะเป็น memory ฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นผล AnTuTu ที่ได้ดู test มาแล้วคุณจะตกใจมากๆเพราะนี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นฮะจนคุณจะเชื่อหรือไม่นะฮะมันตอบยากนะฮะมันเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะเพราะว่าเราพยายามพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดคุณเอา CPU นะฮะอย่างถ้าคุณใช้คอมบ้านใช่ไหมคุณใช้ Core i3 เนี่ยกับ RAM 32 เลยอะ กับ i7 RAM 4 พออย่างเงี้ยคือยังไงอะการเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยตัว i7 RAM 4 มันต้องเร็วกว่านะฮะ 100% แต่ว่าตัวนี้เนี่ย CPU เท่ากัน RAM ทางขวามือเนี่ยเยอะกว่าทางซ้ายมือเนี่ยน้อยกว่าอันนี้คือ 6 อันนี้คือ 8 ตามหลักพวกคุณคงจะเข้าใจว่าไอตัว RAM 8 มันต้องเร็วกว่าถูกต้องปะ มาดู AnTuTu กันนะฮะ นี่คือที่ทำไว้เมื่อคืนนะฮะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะตัวนี้เขียนว่า total RAM ฮะ 5,700 ก็คือ RAM 6 นะครับตัวนี้total RAM นะฮะอยู่ที่ 7,700 กว่าก็คือ RAM 8 นั่นแหละนะฮะ มาดูผลเทสฮะ 179,491 ฮะโอ้โหนี่คือ RAM 8 นั่นเองนะฮะหลายๆคนคิดว่าโอ้โหพี่พลังมันเยอะจริงๆนะฮะก็ถือว่าคะแนนสูงมากๆคราวนี้มาดูทางด้านซ้ายมือ RAM 6 1 2 3นี่คือเรื่องจริงฮะหลายคนยังไม่เชื่อนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงคือมันคือเรื่องจริงฮะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่า2ตัวนี้เร็วเท่ากัน คือมันอาจจะมี ผลที่แบบว่าต่างกันแค่แบบไม่กี่ร้อยแต่ต้องบอกเลยว่า2ตัวนี้เร็วเท่ากันแล้วคุณจะเชื่อแล้วเปล่าว่ามันเร็วเท่ากันคุณก็ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเพราะมันยังมีความเชื่อที่แบบว่าแรมเยอะมันเร็วกว่าอันเนี้ยคือถามว่าถ้าสมมติว่าแรมมันเยอะกว่าตั้ง2กิก ถ้าคุณบอกมันทำให้เครื่องเร็วขึ้นแบบมหาศาลมากมายไม่ว่าเราจะเทกี่ครั้งไอ้ทางขวาก็ต้องมากกว่าทางซ้ายแต่ทำไมคราวนี้ทางซ้ายถึงมากทางขวาได้อันนี้ คุณต้องพิจารณาดูนี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นฮะมันคือ 180,000 กับ 179,000 ซึ่งจริงๆแล้ว2ตัวนี้ต้องบอกว่าเร็วเท่ากันนะฮะมันเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านซอฟต์แวร์นิดเดียวแต่ว่ามันต้องเร็วเท่ากันนะฮะ บางคนบอกโหพี่นี่ ROM เวอร์ชันอะไรมันก็ต้องใช้ ROM เวอร์ชันเดียวกันอีกนะฮะนี่ฮะ Oxygen รุ่น 4.5.3 ใช้ ROM ก็ใช้รุ่นเดียวกันเพื่อให้รู้ไปเลยว่านี่ไงเนี่ยคือ นี่คือเรื่องจริงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องความเร็วอื่นๆนะจริงๆตอนนี้ต้องบอกกันว่าทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อวานนั้นดุดลองเปิดแหละมันคือมันเร็วแบบ เท่ากันหมดคุณจะเปิดอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเร็วเท่ากันหมดมันอาจจะไปส่งผลนิดนึงนะฮะอ่ะเรามาคุยเรื่องแรมกันก่อนแล้วกันนะฮะที่เราพูดเนี่ยเรื่องแรมเนี่ยก็ เวลาที่แบบเราต้องเปิดโปรแกรมเยอะๆขึ้นเนี่ยมันจะสามารถเรียกกลับมาได้นะฮะทันที หรือเวลาคุณเล่นเกมที่มีรายละเอียดแบบเยอะมากๆ ก็คือมันก็จะคือแอปพลิเคชันก็ต้องเหมือนกับขยายแรมออก เหมือนกับต้องใช้แรมเยอะขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะตัวที่แรมเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ต้องไปปิดแอปพลิเคชันเก่าๆที่ค้างไว้ มันก็ทำให้เครื่องเนี่ยไม่เกิดอาการ lag ค่ะก็คือเคยคุยกับ developer คนหนึ่งในประเทศไทยเก่งเหมือนกัน เขาบอกว่าทุกครั้งที่แรมมันมีการปิดแอปพลิเคชันที่เป็น background นะฮะหรือว่าที่มันกำลัง run อยู่เนี่ย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยมีจังหวะ lag นิดนึงจึ๊กจึ๊กนะฮะแต่จริงๆบอกว่า Ram 6กับ RAM 8เนี่ยเกมไหนมันก็ไม่น่าจะปิดแล้วนะตามหลักนะฮะอ่ะ เรามาลองเข้าแอปพลิเคชันพร้อมๆกันทุกๆอย่างนะฮะ1 2 3ความจริงต้องบอกว่าไม่อยากทำแบบนี้เลยเพราะว่าจังหวะนิ้วอ่ะจังหวะคุณเข้าใจจังหวะนิ้วปะจังหวะนิ้วของคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันคือคุณแน่ใจได้ไงว่านดุดแตะลงไปพร้อมกันจริงๆเห็นปะมันคือมันจริงมัน คือเท่ากันนะฮะ แต่ไม่ค่อยจะโดดมันทำยากนะคุณไม่ใช่ง่ายปึ๊บ โอเค คุณเห็นไหมว่ามันเร็วเท่ากันจริงๆก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่ามันจะเร็วเท่ากันแน่นอนนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเวลาเราเรียกแอปพลิเคชันกลับมาจริงๆ Ram 6เนี่ยจะเปิดยังไงให้หมดยังไม่รู้เลยอ่ะลองโหลดเกมเลยแล้วกัน หลายๆคนคงจะเอาใจช่วยนะฮะเดาเลยว่าทุกคนเอาใจช่วยตัว RAM 8อยากให้มันดูเร็วกว่า แต่อันเนี้ยเราไม่เคยเข้าเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าครั้งแรกเรามั่นใจเลยว่าออกมา ห่างกันไม่ถึง1วิหรือไม่ก็เท่ากันเลยชัวร์นะฮะ1วิหรือเสี้ยววิเท่านั้นเองนะฮะเพราะมันคือเรื่องจริง นะฮะเห็นไหม มันคุณเห็นไหมว่ามันแทบจะเท่ากันหมด เมื่อกี้เหมือนได้ดูกดทางไหนสักทางหนึ่งก่อนด้วยคือแบบ คือจังหวะที่เราลงนิ้วอ่ะคุณมั่นใจได้ว่าถ้าดุดลงนิ้วเท่ากันอ่ะ มันใช่ไหม นะฮะอ่ะ รอให้เรารอนะฮะเราก็มาพูดกันครั้งหนึ่งอ่ะมาอะไรไหม disable cloud นะฮะ มาแล้ว ดูซิ อะไรเป็นยังไงบ้างคิดว่ามาพร้อมกันเราคิดว่ามาพร้อมกัน ไม่มาพร้อมกันเห็นปะ คือทุกอย่างมัน same same อะคุณนะฮะดังนั้น เราต้องเลิกนะฮะตัวเวลาเราบอกว่าโอ้โหพี่เนี่ยผม ไปซื้อมือถือมา 4,000 5,000 บาทไม่ไงหรอกผมไปซื้อมือถือมา 8,000 บาทอะไรเงี้ยโอ้โหได้ Ram 4เลยเร็วกว่าพวกที่ตัว top Ram 3 Ram 2อีกพี่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคือคุณต้องดูก่อนว่าตัวที่คิดเนี่ยมันคือ CPU นะฮะและ2ตัวนี้ CPU มันเท่ากันดังนั้นคุณจะเห็นว่ามันออกมาเนี่ยมันเท่ากัน ก็เห็นอยู่กับตาแล้วนะฮะก็คืออยากให้ทำความเข้าใจกันคือมันก็ความรู้ใหม่ๆนะคือไม่ได้มาแบบอะไรหรอกคือถ้าเกิดว่าคุณมีความเข้าใจที่มันถูกต้องมากขึ้นอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อการที่แบบเราไปเลือกซื้ออุปกรณ์ได้แบบง่ายขึ้นผมว่าอ่ะคุณไปซื้อ คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเงี้ยโดนคนหลอกมาว่าโอ้แรมเยอะจะต้องเร็วกว่าอย่างเงี้ยคุณใช้ i3 RAM 16 ไม่มีทางเร็วเท่า i5 RAM 8 นะฮะไปไม่ได้ดังนั้นเข้าใจตรงนี้นะฮะ CPU คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการประมวลผลและความเร็วอันนี้อยากให้ความเข้าใจกันจริงๆนะฮะน่ะทางซ้ายมาก่อนด้วยอาจจะเป็นเพราะนิ้วไงนิ้วอาจจะแบบเก็ตปะลงไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะฮะต่อเลยเป็นWarhammer นะฮะ จะบอกว่าจริงๆแรมทั้งสองตัวเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วทั้ง6ทั้ง8เนี่ยมันเยอะมาก นะฮะ คุณเชื่อไหมว่ามันสุดท้ายมันก็จะมาพร้อมๆกันอยู่ดี นะฮะอ๋อเนี่ยกดไม่เท่ากันแล้ว กดไม่เท่ากันแล้ว แต่มันก็เห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันก็ต่างกันแบบไม่ใช่ต่างดิต้องเรียกว่าเท่ากันนั่นแหละเพราะเรากดไม่เท่ากันไงใช่ไหม ก็ยากนะใครจะไปคิดว่าแบบเราแตะอย่างนี้มันจะต้องตรงตลอด นะฮะ เรื่องการเล่นเกมนะสำหรับ OnePlus 5นะฮะรับประกันความแรงนะฮะยังไงก็แรงฮะ นะฮะโอ้คือความลื่นไหลนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะมันคือ ลื่นไหลกว่าทุกๆอย่างที่เราเคยเห็นมานะในโลกใบนี้นั่นเอง อ่ะนะฮะนี่คือการทดสอบนะฮะตรงนี้อ่ะออกก่อน โฮมออกมาโอเคนะคราวนี้เรามาดูแอปพลิเคชันเก่าๆที่เราเรียกกลับบ้างนะฮะอย่าง Recent App อยู่ตรงนี้นะโอเคนะฮะก็เลื่อนไป เอาอะไรกลับมาดีเอาอะไรกลับมาดีคุณ เอากล้องกลับมามันก็เหมือนกันอะเอาอะไรกลับมาดี เอาเกมกลับมาไหม ตัวนี้ใช้แรมเป็น DDR4X นะฮะ ที่มันก็คือเห็นไหมมันแทบจะไม่แตกต่างกันมันโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะฮะพูดให้เป็นไอ้นี่ไว้เดี๋ยวทิ้งหน้านี้ไว้อีกรอบนึงละกันนะฮะก็สำหรับ เรื่องราวทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือเป็น guideline ให้คุณรู้ว่าคุณจำเป็นต้องซื้อ RAM 8ไหมความจริงอย่างนั้นดูอยากให้มองว่าถ้าคุณอยากจะซื้อ RAM 8คือคุณแบบเป็นคนเปิดโปรแกรมมาเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างใช้2หน้าจอแบบ นี่ฮะไอ ใช้ Multi Windows อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะจริงๆอยากให้โฟกัสไปเลยว่าคุณอยากได้ ROM 64 หรือ 128 เป็นหลักมากกว่าเพราะยังไงความเร็วนะดุดบอกเลยว่าต่อให้มันเหลื่อมล้ำกันนะมันก็ เสี้ยววิ นะฮะมันไม่ได้โอ้โห ต่างกันเป็น10 10 วิไม่ใช่นะฮะ จริงๆอาจจะพูดว่าเท่ากันด้วยแหละนะมันก็ดูขัดใจนิดนึงเนาะอ่ะแต่จริงๆเราว่ามันเท่ากันนะฮะส่วนคุณจะเลือกซื้ออันไหนก็อยากให้เลือกซื้อแบบเหมือนกับตามความรู้สึกของตัวเองแล้วกันนะซื้อมือถือที่ตัวเองชอบฮะเลือกตามที่ตัวเองพอใจฮะไม่มีใครที่จะมาตัดสินใจแทนคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะฮะสำหรับวันนี้นดุดนะฮะไปแล้วคลิปหน้าเจอกันเต็มๆแน่นอนสำหรับคลิปรีวิว OnePlus 5 นะฮะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ